สวัสดีค่ะ ทิพวรรณ จันทร์ดีค่ะ นักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาชีพครูค่ะ ของมหาวิทยาลัยราชมงคลสุพรรณภูมินะคะ ศูนย์สุพรรณบุรีค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมาขอสัมภาษณ์คุณครูพัฒค่ะ หรือคุณครูพัชรีนะคะ เกียรติสิรินั่นเองค่ะ ท่านได้เป็นครูผู้สอนอยู่โรงเรียนสหวิทย์นะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะท่านสอนอยู่ระดับชั้นป.1 ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูพัชชีค่ะ ค่ะ ปัญหาในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูพัชชีมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็สวัสดีคุณครูทิพย์เช่นกันนะคะ อันดับแรกต้องขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ชื่อนางสาวพัชรีเกษริ จบปริญญาตรีนะคะ เอกภาษาอังกฤษ และประกาศนียบัตรวิชาชีพครูนะคะ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะนะคะ ชื่อนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าคุณครูพัฒนะคะ สอนอยู่โรงเรียนสหวิทย์ค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ จากที่คุณครูทิพย์ได้สอบถามมานะคะว่าคุณครูพัฒเนี่ยประสบปัญหาอะไรในการสอนนะคะ ในการสอนที่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้ต้องขอบอกก่อนว่าโรงเรียนของเรานะคะโรงเรียนสหวิทย์เนี่ยได้เปิดสอน onsite มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือภาคเรียนที่2นะคะเปิด onsite แล้วนะคะ แต่ว่าภาคเรียนที่1เนี่ยนักเรียนได้เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ เรียนทางซูม ทีนี้จะเล่าถึงว่าพอเปิดมาเทอมที่2เนี่ยนะคะ ปัญหาที่พบหลักๆของนักเรียนเลยนะคะ ในรายวิชาของภาษาอังกฤษอันดับแรกเลยคือการอ่านและการเขียนการสะกดคำภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งความสามารถของนักเรียนเนี่ยเทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ยปีนี้ลดลงมากเลยค่ะ เพราะเนื่องด้วยว่าภาคเรียนที่1นักเรียนไม่ได้มาที่โรงเรียน เรียนออนไลน์ เรียนบ้างไม่ได้เรียนบ้าง เข้าเรียนบ้าง ไปธุระก็ไม่ได้เรียนนะคะ ก็ไม่ได้เรียน 100% ทีนี้พอทำให้เปิดเทอม2มาเนี่ยเหมือนเราจะต้องไปปูพื้นฐานไปเริ่มใหม่กับนักเรียนทุกคนนะคะ ดังนั้นปัญหาหลักๆที่พบนะคะ เด็กนักเรียนยังอ่านคำศัพท์ หรือว่าการ spelling คำศัพท์ การสะกดคำศัพท์เนี่ยยังไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราต้องค่อยๆค่อยๆเริ่มตรงนี้ไปให้เขาก่อน ปูพื้นฐานตั้งแต่แรกไปให้เขาก่อนนะคะแล้วก็ไม่สามารถเรียนรู้ประโยคที่ยาวๆได้ อ่านไม่ได้ ไม่รู้ความหมายนะคะ เราก็ต้องฝึกกันบ่อยๆนะคะ ฝึกกันบ่อยๆ ทบทวนกันบ่อยๆนะ จนบางครั้งนักเรียนบางคนนะคะที่สัมผัสได้คือเขาเนี่ยยังขาดความกล้า ขาดความมั่นใจในตนเองนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดจะให้อ่านให้พูดเนี่ยรู้สึกแบบไม่ชอบรู้สึกกลัวนะคะ รู้สึกกลัวหรือว่ามีเจตคติที่ไม่ดีต่อวิชาภาษาอังกฤษไปเลยนะคะ คุณครูเองผู้สอนเองเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะ ปรับวิธีการสอนใช่ไหมคะปรับวิธีการสอนเป็น มีการเล่นเกมบ้างอะไรบ้างให้เขารู้สึกผ่อนคลายนะคะแล้วก็มีความกล้าที่จะพูดมีความกล้าที่จะอ่านภาษาอังกฤษมากขึ้นนะคะ แต่พอถ้าจุดนั้นเนี่ยถ้านักเรียนไม่เข้าใจ ก็จะส่งผลเสียทำให้นักเรียนเนี่ย ไม่ชอบในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ส่งผลให้นักเรียนเนี่ยไม่มีความสุขในการเรียนไปเลยนะคะนี่คือปัญหาที่พบซึ่งคุณครูผู้สอนก็พยายามที่จะปรับวิธีการสอน ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ก็เข้าใจนักเรียนว่า พื้นฐานแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะคะอยู่ที่ว่าเทอมแรกผู้ปกครองถ้าผู้ปกครองมีความใส่ใจมีความสนใจนักเรียนพอสมควรเนี่ยเด็กกลุ่มนี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะ มีพื้นฐานที่ดีขึ้นมานิดหนึ่งแต่ถ้าเด็กกลุ่มไหนที่ เรียนรู้ที่บ้านด้วยตนเองในช่วงภาคเรียนที่1เนี่ยพื้นฐานของเด็กกลุ่มนี้ก็ยังจะลดลงกว่าเด็กกลุ่มแรกนะคะดังนั้นเราก็ต้อง ใส่ใจนักเรียนกลุ่มที่2เนี่ยโดยการ เสริมแรงทางบวกให้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ และวิธีแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูพัชชีมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรบ้างคะ
ส่วนวิธีการแก้ปัญหาที่พบในห้องเรียนนะคะที่จะระหว่างจัดการเรียนการสอนนะคะเบื้องต้นเลยก็คือการนำเสนอสื่อการเรียนการสอนนะคะโดยเราจะต้องปรับสื่อการเรียนการสอนของเราให้มีความน่าสนใจนะคะ เปลี่ยนสื่อของเราให้มีชีวิตมากขึ้นนะคะเราจะไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะสื่อที่เป็นตัว PowerPoint ให้เด็กนั่งดูจอตลอดเวลานะคะเราจะปรับโดยการให้สื่อของเราในมีชีวิตก็คือนักเรียนสามารถหยิบจับนะคะหยิบจับหรือใช้สื่อการเรียนการสอนของเราเนี่ยมาเรียนรู้ร่วมกันนะคะมาใช้ในการเล่นเกมก็ได้นะเรียกว่าสื่อที่เราสร้างขึ้นมาเองนะคะนักเรียนสามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เมื่อเราได้สอนนักเรียนมาสักระยะหนึ่งเราก็จะรู้แล้วล่ะว่าเด็กกลุ่มนี้เด็กคนนี้นะคะต้องการให้เสริมมากขึ้นกว่าเด็กกลุ่มอื่นเราก็จะใช้เวลาว่างนะคะอย่างเช่นช่วงเช้าหรือว่าช่วงกลางวันเนี่ยก็จะเรียกเขามาให้มาอ่านคำมาสะกดคำนะคะหรือว่าจะมาทำ worksheet เสริมที่เราทำขึ้นมาต่างหากนะคะก็ฝึกทำอย่างเงี้ยเป็นประจำบ่อยๆทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอก็จะทำให้เขาเนี่ย สามารถเรียนรู้ได้ทันเพื่อนนะคะพอเขาเรียนรู้ได้ทันเพื่อนแล้วเนี่ยเขาก็จะ รู้สึกดีรู้สึกมีความสุขในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะคือการ จัดบรรยากาศในห้องเรียนนะคะให้มีความน่าสนใจ ให้รู้สึกว่าวิชานี้สนุกมากเลย รู้สึกว่าวิชานี้ไม่ได้ยากเลยนะคะ โดยการที่ว่าเราก็จะอาจจะมีการเสริมแรงทางบวกนะคะ ชื่นชมเขานะคะ ปรบมือให้กำลังใจเขา ถ้าเขาตอบผิดเราก็จะไม่ซ้ำเติมไม่เป็นไรลูกดีแล้ว ดีแล้วที่กล้าแสดงออกนะ เราก็จะเสริมแรงทางบวกไป ก็จะทำให้เขาเนี่ยวันหลังก็จะกล้าที่จะตอบเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยของวิชาภาษาอังกฤษนะคะ คือการจัดกิจกรรม Active Learning ให้กับนักเรียนนะคะ กิจกรรมนี้จะเสริมสร้างนักเรียนเนี่ยรู้สึกตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาในการเรียนภาษาอังกฤษ หนึ่งคาบเรียนนะคะจะใช้เวลา 40 นาทีในการสอนใช่ไหมคะ เราจะไม่ได้ให้เด็กนั่งเรียนทั้ง 40 นาทีนะคะ เราก็จะจัดกิจกรรมนะคะต่างๆที่สอดคล้องกับบทหรือเนื้อหาที่นักเรียนกำลังเรียนอยู่นะคะ อย่างเช่นเป็นเกมต่างๆ พอคุณครูบอกว่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมแค่นั้นแหละค่ะ เด็กๆก็รู้สึกว่าฮ่าดีใจมาก รู้สึกเย่กันเลยนะคะ รู้สึกพอคุณครูผู้สอนเนี่ย เห็นสภาพแบบนี้คือแบบเรียนเย่ดีใจเนี่ย เราก็รู้สึกว่า เราสอนได้ผลแล้วเด็กๆชอบแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีนะคะ พอสอนไปแล้วเนี่ยนักเรียนเข้าใจมีเกมให้เล่น พอนักเรียนเกิดการมีความสุขมีการหัวเราะมีความสุขการเรียนรู้ก็เริ่มเกิดขึ้น พอการเรียนรู้เกิดขึ้นเราสอนอะไรนักเรียนก็เข้าใจค่ะ ก็มีความสุขทั้งนักเรียนและก็คุณครูค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะและในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูพัฒน์หรือคุณครูพัชรีนะคะเกียรติสิริมากๆเลยนะคะที่ให้คำแนะนำแล้วก็ ข้อ วิธีแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณครูพัฒน์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ